สวัสดีค่ะ นี่ลายฝาชีนะคะขึ้น เดี๋ยวเรามาแลวิธีเก็บลายข้างในให้ได้สวย ในวินกรอบนี้3นะคะปัก จับขึ้นมา8เส้น พอแต่เส้นไม่เต่ากันนะคะมีเส้เล็กเส้น้อยอยู่ ปากขึ้นไปอย่างตีปากขึ้นไป3เส้นนะคะ ปากขึ้นไป3เส้นจีกเป็น6เส้นนะคะ6เส้นก็เก็บให้เหลือ5เส้น แล้วก็ไปเรื่อยๆ เริ่มขึ้นจากนี้กี่เส้นดื่มขึ้น1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 6 7 8 8แต่กับขึ้น4เส้นนะคะ ขึ้น4เส้นตักขึ้นไปแต่พอปลายเดียวก็เก็บ ซ้อนกัน จาก8เหลือ7จาก7เหลือ6นี่มาเลยลายข้างในนะคะเก็บลาย เก็บอ้วงข้างในนะคะ เก็บได้สวยมาก นี่ลายข้างในนะคะ ใช่ นี่ลายข้างในนะคะ ตรงนี้เก็บข้างในสวยมากเลย